ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับเกม ROV Thailand นะครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับ เก่งไม่เก่งไม่กลัวนะครับ กลัวระบบทีมดีนะครับ ระบบทีมเวิร์กนะครับ ตัวนี้มาดีมาดีมาดีตะบันใส่โอ้โห ตัวนี้เก็บไปหนึ่งดอกนะครับ เก็บหนึ่งแต้มนะครับอื้อหือมาอีกมาอีกมาอีกโดน stun ไปโดน stun หนึ่งดอกอื้อหือปวดหัวละสิมึงโอ้โหมาดิมาดิ เอ้ย stun ไปดอกนี้ skill หนึ่งจัดไปเรียบร้อย เก็บ3-0นะครับ3-0นะครับ ดอกนี้อ้าว มาลุยกันต่อนะครับ ใครแวะเวียนเข้ามาชมก็ยินดีนะครับ ตอนนี้ ตาบ้านอีก เก็บหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกระบบทีมดีนะครับ เอ้ยจะมาสอยผมโอ้โห หนึ่งดอกไป อยู่ดีๆก็วอนมาหาตีนนะครับ อ๋อจะรู้มา3-1เรียบร้อย ไปครับได้ขี้แตกแล้วครับ ได้ item ดีๆนะครับโอ้โหไปเอา HP ก่อน เราไปบุกฝั่งทางซ้ายนะครับ โอ้โหฝั่งทางซ้ายมาล่อมาก็ลองอยู่ลองอยู่จะมาไม่มา บี้มันบี้มันบี้มันใจเย็นๆมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วโดน stun ไปหนึ่งดอกเรียบร้อยไปต่อเรา เก่งไม่กลัวกลัวโอ้โหเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดแล้วปิ้วปิ้วไปแล้วครับโอ้โหมาเลยมาดิ ลองอยู่ stun ไปหนึ่งดอก skill หนึ่งเรียบร้อยเก็บไป9-0ไปเลยครับ ระบบทีมดีไป โอ้โหมาดิมาดิลาดมาเลยมาลาดเอาเลยลาดเอาเลยนะครับขอโทษนะครับขอโทษขอโทษขออนุญาตลาดเอานะครับขออนุญาต เอาโอ้โหดูขี้ดูขี้แตกดูขี้แตก มาดูขี้โอ้โหมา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 ดูโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย สังเกตขี้ดีๆนะครับ เอ้ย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  เอาอีกแล้วนะครับ 12-0ขาดลอยนะครับนักเตะเซี่ยวเหรียญยี่ไปแล้ว เอามาดูคีครับ400 400 200 500เดี๋ยวออกคีอีก400ปั๊บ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 คีออก damage แรง damage แรง เดี๋ยวออกคี เอา ใจเย็นใจเย็น มา ไปต่อครับท่านผู้ชมนะ ไปลุยโอ้โห ulti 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 เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนเอ้ยพี่ ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ก็ไม่ไปเลย กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าHP เราน้อยมากๆนะครับ HP เนี่ยเกิน100 <coughs> เอาหลังจากเติม HP มาแล้ว โอ้โห3-1 ulti ต่ำต่ำโอ้โหโดนกดไป2กดไป3กด3นะครับกด3เอาต่อไป ต่อ มาแต่ไหนวะนี่มาแต่ไหนมาแต่ไหนวะมาแต่ไหนวะ stun ดอกนี้เรียบร้อยดอกนี้บอกแล้ว <coughs> ให้กด ulti ให้กด ulti นะครับ โดนสตันกู สกิล 2 สตันไป อัลติไป ไม่โดน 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 ไม่ว่า ได้ขี้แตกเพิ่มมาอีกแล้วครับ ไอเทมเสริมพลัง เอา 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 มาดิ ดาบสายฟ้า ขอกำลังสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ FC ผ่านเข้ามาคนละ 1 ไลค์ คนละ 1 ดอกนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับ ให้จ่าเรนชาแนลนะครับ สร้างสรรค์คลิปกากๆ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โดนมาอีกแล้ว โอ้โห มาสาม มาสาม เออ อัลติเรายังไม่มา เอ้ย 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 เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม เอา ไม่ลาไม่เลอแล้ว เกิดใหม่มาทันที เอา โอ้โห สามแล้ว สามแล้ว โอ้ อัลติมา อื้อหือ เอ้ย รอด จะรอดแล้วไหม โอ้โห ไม่รอดครับ ดอกนี้ไม่รอดนะครับ เอา สู้กันใหม่ โอ้โห แค้นฝังใจ เอา อัลติมา เรียบร้อย เอา ทอนคืนได้ครับ ทอนคืนได้ ไปต่อ ไปต่อเรา ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อเรา โอ้โห ดูคีติ โอ้โห คี 1,800 โอ้โห คี 1,000 ถ้าโดนสองดอกนี้เรียบร้อยนะครับ โดน โดน ต่ำ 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 โอ้โห HP ลด ลด โอ้โห ไม่ต้องกังวลว่าโดนสองดอกทำไมหาย นี่ดูขี้แตกหน่อย ขี้แตกหน่อย เอาไปต่อ โอ้โห โอ้โห สาม อัลติไหม เรียบร้อย เก็บเท่าไหร่ เก็บเท่าไหร่ โอ้โห 29 29 อื้อหือ 29 สองแล้ว เอา เราไม่ไหวแล้ว ปวดขี้แล้ว ต้องชนะอย่างเดียว